แนะนำป้ายแดงปี 2024 ตัว Euro5 นะคะ เพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ภายนอกนะคะ ก็จะลงเป็นสเกิร์ตรอบคัน อันนี้ป้ายแดงจากศูนย์นะคะ รับประกันศูนย์ค่ะ ภายในเป็นโทนสีนะคะ โอรสตัดดำค่ะ แต่งใหม่ทั้งคัน ด้านหน้าจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟนะคะ มี luxury นะคะ ด้านหน้าสวยๆเลยค่ะ มีกล่องคอนโซลปรีนะคะ พร้อมชุดนะคะ ชุดไมค์คาราโอเกะให้ 2 ตัวค่ะ เครื่องเล่นรอเป็นลงเป็นจอ Android 10 นิ้วนะคะ กล้องหน้าแบบบันทึกพร้อมกล้องหลัง ทีวี จอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วค่ะ ชุดแต่งนะคะ ลงเป็นบันไดมีไฟ มีคอนโซลเตี้ยนะคะ รองเท้าด้านหน้าค่ะ ลงเป็นเบาะ 3 แถว 9 ที่นั่งหมอนทรงมิกกี้เมาส์เบลออโต้ เบาะเป็น two-tone นะคะสีโอรสตัดดำค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่ เป็นลายอ่างนะคะ ระบบไฟสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ ภายในนี่ออกแบบใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ละคันก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ มีเพิ่ม luxury ต่างๆ เพิ่มความสวยงาม ด้านหลังนะคะ ลงเป็นรางสไลด์ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน นี่ค่ะ มีกล้องหลังนะคะ มีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ คันนี้ภายนอกเราใส่เสริมความหล่อให้เรียบร้อย มีสเกิร์ตรอบคันค่ะ ตัว Euro5 นะคะ พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ค่ะเนี่ยนะคะไมล์8กิโลเองค่ะ ขึ้นรถสไลด์มานะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ พร้อมใช้มาก ๆ เลยนะคะ